สวยจริงๆแต่แล้วนี่ล่ะหรือนี่หรือนี่หรืออู้และแบบนี้ล่ะ เขาสุดๆฉันชอบจัง
เลือกเก่งนี่ดาเลียทางนี้เลย
ฉันชอบดีไซน์ของเธอทุกแบบเลย
โอ้ไม่ใช่หรอกฉันก๊อปปี้มาจากคลังภาพแต่งกีบเท้าน่ะฉันไม่เคยออกแบบเองมาก่อนเลย
ว้าว กีบเท้าน่ารักจังขอโพสต์ลงโพนี่แกรมนะดาเลีย
แค่เชื่อสุดใจเดินออกไปลองสิ่งใหม่กันแสงจากข้างในชายออกไปให้สุดทางฝัน
เฮ้ย ฉันอยาก paint กีบเท้าไป dance กระจาย คืนนี้มีการแสดงดนตรีที่คริสตัลทีรูมมีลายเกี่ยวกับดนตรีไหม
ลายเกี่ยวกับดนตรีเหรอเดี๋ยวขอฉันดูก่อนนะ
ไม่รู้สิโลกๆแบบนี้ไม่ใช่แนวฉันเลย
อ๋อ ไม่อ๋อเดี๋ยวนะไม่ลาย paint ฉันคงใช้มันไปหมดแล้ว
เรื่องเล็กนะฉันเอาลายเดียวกับลูฟัสเพื่อนยากแล้วกันเรา paint แบบเดียวกันได้นะ
ไม่เอาอ่ะอิซี่ไม่เห็นจะมีโพนี่ตัวไหนใช้ลายเดียวกันสักตัวเลย
ลูฟัสพูดถูกถ้าฉันไม่มีแบบเหลือแล้วก็จะไม่มีใครมา paint กีบเท้าที่เมนเมโลดี้
เธออย่าห่วงนะแจ๊สเธอก็แค่ออกแบบลายใหม่
ก็นั่นแหละฉันไม่รู้วิธีฉันเคยแต่ก๊อปปี้ลายมาใช้และตอนนี้หมดเกลี้ยงจะทำยังไงดี
ตามฉันมาฉันรู้ดีว่าเธอต้องการอะไรแจ๊สฮูฟเธอจะได้ออกเดทกับโชคชะตา
โชคชะตาเหรอ
เตรียมตัวตกตะลึงจนลืมเครียดไปเลย รู้สึกไหมว่าแรงบันดาลใจจากการสร้างงานศิลปะเริ่มแล่นเข้ามา
โอ้ไม่โอนิกซ์กำลังเล่นผิดเพลง
ฟังไปก่อนฟังไปก่อน
ชอบชะมัดเลยตอนเขาเล่นตามใจ
ว้าวนี่มันวิเศษสุดๆเลย
นั่นแหละที่เรียกว่าแรงบันดาลใจในการสร้างศิลปะบางครั้งก็ต้องโยนกฎเกณฑ์ทิ้งไปแล้วสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เห็นไหมรู้สึกได้สินะ ทีนี้ก็แค่เอาความรู้สึกนี้ไปใส่ในงานศิลปะ
ว้าวฉันอาจจะออกแบบลาย paint กีบเท้าของตัวเองได้นะ
ได้อยู่แล้วและฉันรู้จักเหยื่อที่จะมาให้เธอฝึกฝีมือด้วยล่ะ ลุยกันเลย
ไม่ต้องเกรงใจ
ทำตามใจเลยปลดปล่อยจิตวิญญาณศิลปิน
แค่เชื่อสุดใจเดินออกไปลองสิ่งใหม่กันแสงจากข้างในชายออกไปให้สุดทางฝันที่เม เมโลดี้ ที่เม เมโล
แจ๊สเธอรู้ได้ไงอะสตรอเบอรี่สามลูกนี่ลายโปรดฉันเลย
ดี้
เย้
คัดเช่าไงล่ะกีบเท้าฉัน
อย่างนี้ต้องถ่ายวิดีโอพิเศษอวดโฉมกีบเท้ากันหน่อยแล้วล่ะ
ขอบใจอิซซี่ถ้าไม่ได้เธอช่วยฉันคงไม่กล้าสร้างงานออกแบบด้วยตัวเองแน่นอนเลยล่ะ
ช่วยเหรอดูเหมือนเธอจะต้องการแรงบันดาลใจจากหลายๆอย่าง ดูนั่นสิ
มีลายสายรุ้งไหม
เก่งจังเลยนะเจ ส
เฮ้ย กีบเท้าเธอเฟี้ยวมากอิซซี่ <laughs> ฉันขอแบบเดียวกับอิซซี่ได้ไหมแจ๊ส
สุดในสามโลกในที่สุดก็ได้คู่หูแล้ว
ไม่ได้หรอกรูฟัสโพนี่ทุกตัวจะได้ลาย paint ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครตามมาสิ คุ้มค่าที่รอแน่ฉันสัญญา